สวัสดีค่ะ คลินิกการพยาบาลและการผดุงครรภ์ขุมคำนะคะ ยินดีต้อนรับ แล้วก็เปิดบริการทุกวันนะคะ เวลา เจ็ดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกานะคะ ก็มีป้ายเขตปลอดบุหรี่นะคะ ค่ะ เชิญด้านในค่ะ ในส่วนทางเข้านะคะ ก็ความกว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนนะคะ ค่ะ พอเดินเข้ามาในภายในนะคะ ก็จะมีป้ายสอบถามราคา รักษาพยาบาลนะคะ แล้วก็มีป้ายบุหรี่นะคะ ส่วนป้ายต่างๆนะคะ ที่ตามมาตรฐานก็มีป้ายช่วยชีวิตฉุกเฉินนะคะ แล้วก็ติดต่อฉุกเฉินของเราจะใกล้กับโรงพยาบาลชานุมานนะคะ ก็มีเบอร์โทรแล้วก็กู้ชีพกับอบต.โคกสารนะคะนะคะ แล้วก็เจ็บป่วยฉุกเฉินก็ หนึ่งหกหกเก้า นะคะ แล้วก็มีป้ายคำประกาศสิทธิและก็ข้อพึงปฏิบัติของผู้ป่วยนะคะค่ะ ส่วนด้านนี้ค่ะ เราจะมีทะเบียนนะคะ ทะเบียนผู้ป่วยนะคะ ผู้ที่มารับบริการ แล้วก็มีทะเบียนผู้ป่วยที่จะใช้ออกเยี่ยมบ้านนะคะ แล้วก็มีอัตราค่ารักษาพยาบาลนะคะ ของคลินิกเราค่ะ ตามนี้เลย ส่วนด้านนี้จะเป็นเวชระเบียนนะคะ ตามหมู่บ้านที่เขตที่เรารับผิดชอบอยู่นะคะ ส่วนด้านนี้จะเป็นตู้หรือว่าเวชภัณฑ์ยานะคะค่ะ ก็จะมีถาดยานะคะ ซึ่งเราแยกระหว่างยาทั่วไปแล้วก็ยาแอนติไบโอติกนะคะค่ะ แล้วก็ในส่วนของยาเราจะมีฉลากยานะคะ ซึ่ง ซึ่งเราจะจัดทำขึ้นนะคะ ซึ่งเป็นของคลินิกเราเลย แล้วก็มี โอ พี ดี card นะคะ ผู้ที่มารับบริการในคลินิกค่ะค่ะ ในส่วนด้านนี้นะคะ ส่วนด้านนี้ผู้มารับบริการก็จะมีเครื่องชั่งน้ำหนัก เครื่องวัดความดันนะคะ แล้วก็เครื่องวัดไอ้แถบวัดส่วนสูงนะคะ แล้วก็จะมีเก้าอี้นั่งพักคอยนะคะ ห้าที่นั่งค่ะ ส่วนด้านในนะคะ ส่วนด้านในเราจะแบ่งเป็นสัดส่วนค่ะสำหรับห้องตรวจนะคะสำหรับห้องตรวจเดินเข้ามาทางด้านขวามือจะเป็นเตียงตรวจนะคะ แล้วก็มีบันไดขึ้นสองชั้นนะคะ แล้วก็จะมี จะมีเซตทำแผลนะคะ ชุดทำแผล ซึ่งจะเป็นแบบดีโพสนะคะ แล้วก็จะมีแอมบูของเด็ก แล้วก็แอมบูของผู้ใหญ่นะคะ ในส่วนด้านนี้นะคะ เราจะมีอ่างล้างมือแบบอัตโนมัติ น้ำยาล้างมือ แล้วก็กระดาษสำหรับเช็ดมือนะคะ มีถังขยะ เราจะแบ่งออกเป็นถังขยะติดเชื้อแล้วก็ถังขยะทั่วไป ก็มีถังดับเพลิงนะคะ รวมทั้งขั้นตอนการใช้เครื่องเครื่องดับเพลิงนะคะ ส่วนนี้จะเป็นโต๊ะตรวจ ในโต๊ะตรวจก็จะมี stethoscope นะคะที่ใช้ แล้วก็มีไฟฉาย มี ปรอทแบบดิจิตอลนะคะ รวมทั้ง ไม้กดลิ้นนะคะ เราจะใช้แบบครั้งเดียวและทิ้งค่ะ สำหรับโต๊ะตรวจ ส่วนด้านนี้จะเป็นทางออกสำหรับ เดินไปเข้าห้องน้ำนะคะค่ะ เชิญด้านนี้เลยค่ะ จะไปดูห้องน้ำกัน ค่ะ ก็จะเป็น ด้านนอกของอาคารนะคะ ค่ะ ก็จะมีป้ายนะคะ ก็จะมีป้าย มีป้ายห้องน้ำ ด้านในก็จะเป็นชักโครกนะคะ เพื่อความสะดวกของผู้ป่วย แล้วก็ผู้มารับบริการนะคะค่ะ ค่ะ ค่ะ ส่วนด้านนอกก็ จะเป็นอ่างล้างมือ น้ำยาล้างมือรวมทั้งผ้าเช็ดมือนะคะสำหรับผู้มารับบริการ ค่ะสำหรับการนำเสนอ คลินิก